ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมไม่เชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนได้เหมือนกันทำแบบไหนอย่างไรไปดูในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะขั้นตอนแรกนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดามด้านซ้ายมือได้นะครับจะมีรูปแล้วก็ชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับที่ผมใช้ในการถอนไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับที่ได้ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครนะครับถ้าเราดาวน์โหลดครั้งแรกแล้วยังสมัครไม่เป็นก็มีคลิปสอนด้านล่างนะครับสามารถทำตามคลิปและก็ขั้นตอนวิธีการเล่นได้เลยตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะครับในส่วนของเมนูนะครับมีสามเมนูด้านล่างนะครับมีบ้านนะครับอ่านหนังสือนะครับผมและก็รางวัลนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการถอนเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทกันก่อนว่ายอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยผมถอนจริงหรือเปล่าแล้วก็มันอนุมัติยอดเงินจริงหรือเปล่านะครับในการถอนที่ผมถอน หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยผมถอนโดยการใช้คะแนนตรงแบงค์เขียวนะก็คือตั๋วเงินเขียวนั่นเองนะครับในการถอนนะครับการถอนตรงนี้เนี่ยก็คือมันถอนได้ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับพอเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับด้านบนเนี่ยมันจะมีสองขีดด้านบนขวามือนะครับกดเข้ามาได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าบันทึกการถอนอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเงินสดนะครับที่เราถอนไปนะในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มสามสิบเอ็ดนาที หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับการซื้อขายสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงสถานะตรงนี้เขาแจ้งมาตามนี้เลยนะครับก็ได้รับในวันที่ยี่สิบแปดตอน เก้าโมงแปดนาทีนะถือว่าจ่ายเงินเร็วนะอันนี้คือการถอนเงินนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับถ้ามันมีภารกิจให้เราทำเราก็ทำตามเงื่อนไขแล้วก็ทำตามภารกิจได้เลยนะครับตอนที่ผมถอนครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้มีภารกิจขึ้นให้ผมดูนะว่าทำภารกิจอะไรไปบ้างครับต่อมานะครับในส่วนของขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับเริ่มจากเมนูแรกด้านซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีสองอันนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับในการเล่นเกมตรงรูปไข่นะอันนี้ก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนเท่านั้นนะครับสำหรับเงินรางวัลที่มันแจ้งและก็สร้อยคอทองคำมือถือหรือว่าของรางวัลอื่นๆนะครับเราไม่ต้องกดรับนะให้เรากดเล่นนะครับเพื่อเล่นเกมเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะในการเล่นต่อมา หกพัน เหรียญทองนะครับตรงการหมุนวงล้อนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับหมุนได้ทั้งหมดสิบครั้งในการหมุนนะครับก็จะได้รับทั้งคะแนนเหรียญทองแล้วก็ถ้าเราหมุนครบสิบครั้งเนี่ยก็กดเปิดหีบด้านล่างในการรับตั๋วแบงค์เขียวเพิ่มได้ประมาณนี้นะต่อมานะครับฝั่งขวามือนะครับก็จะมี สามพัน เหรียญทองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรายการระดับนะครับตามระดับเลเวลนะตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามร้อยนะครับอันนี้จะเป็นภารกิจให้เราทำสำหรับมือใหม่ถ้าเราเล่นตามลำดับตามภารกิจเลเวลเนี่ยเราก็จะได้รับทั้งตัวแบงค์เขียวแล้วก็คะแนนเหรียญทองนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับห้าสิบถ้าเล่นครบหนึ่งร้อยเนี่ยผมจะได้รับ สามพัน เหรียญทองถ้าเล่นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบผมจะได้รับหนึ่งร้อยสี่สิบสามอ่าแบงค์เขียวนะครับเล่นมาเรื่อยๆจนถึงเลเวลสามร้อยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันจะทำได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเมื่อเราเล่นครบสามร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะจบภารกิจไปนั่นเองนะด้านล่างนะครับ ห้าพัน เหรียญทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเล่นหมุนวงล้อนะครับก็ให้เราเล่นเพื่อหมุนวงล้อเท่านั้นนะส่วนของรางวัลก็ตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับไม่ต้องกดรับนะส่วนด้านบนเนี่ยมันจะมีขีดนะครับที่เราจะได้รับคะแนนเหรียญทองนะครับมีเวลาบอกว่าเราจะได้รับเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่ในการเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็เล่นไปนะครับก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็ให้เราหมุนหมุนไปนะครับรับคะแนนนะประมาณนี้เลยง่ายๆแค่นี้นะครับเล่นให้ครบเราจะได้รับสองร้อยเหรียญนะครับนี่ครับแล้วก็ทำให้จบนะถ้าเราทำไม่จบเราก็กดย้อนกลับได้เลยต่อมาการเล่นเกมตรงหน้าจอหลักนะครับก็คือตัว Play ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการตัดเชือกนะครับตัวนกของเรานะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยให้เราตัดขึ้นไปตัวนี้ไม่เอานะตัวนี้ไม่เอามันจะไม่ผ่านด่านนะครับให้เราตัดเชือกแบบนี้นะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับในการเล่นนะถ้าแบบนี้เนี่ยคือผ่านด่านระดับเลเวลได้เลยนะครับจากการเล่นเราก็จะได้รับในส่วนของตัวเหรียญทองนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้รับนะครับในส่วนของตัวแบงค์เขียวนะเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองอย่างเดียวแล้วก็กดตรงลูกศรเพื่อที่จะทำการเล่นในด่านถัดไปนะครับอันนี้คือขั้นตอนการเล่นประมาณนี้เลยโอเคนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับต่อมาเป็นเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับรับในส่วนของเงินรางวัลนะครับแปดบาทจุดเก้าห้าสตางค์นะครับแล้วก็คะแนนเหรียญทอง สองหมื่น เหรียญทองนะครับทุกคนสามารถทำการเชิญตรงนี้ได้นะครับกดเชิญทันทีได้เลยพอเรากดเชิญเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเนื้อหาแนะนำสำหรับการแชร์แอปนะแล้วก็กดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเอาไปโพสต์เอาไปแชร์แนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการแนะนำโปรโมตต่อได้เลยการแนะนำเพื่อนมีเงื่อนไขอย่างไรถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนหรือว่ายอดเงินแบงค์เขียวเนี่ยตามที่เขากำหนดไว้นะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีกฎกติกาบอกอยู่นะครับผมเนี่ยครับทั้งสี่ข้อตรงนี้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนี้เพิ่มได้จากการเชิญเพื่อนนะครับเงื่อนไขการเชิญนะครับมี หนึ่งถึงสี่ ข้อนะครับก็อ่านตรงนี้ได้เลยสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะบางคนไม่ได้อ่านแล้วก็จะไม่เข้าใจในส่วนของการทำเงินนะหรือว่าการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับต่อมานะครับเมนูที่สามนะครับในส่วนของรางวัลนะครับสำหรับรางวัลตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกดเช็คอินต่อเนื่องเจ็ดวันรับตัวเหรียญทองนะครับแล้วก็จะมีวันที่เจ็ดเนี่ยได้รับแบงค์เขียวเนาะก็กดเช็คอินตรงนี้ได้ในการรับคะแนนนะครับถ้าเราอยากรับเพิ่มนะครับก็กดตรงดู ad โฆษณาวิดีโอต่อได้เลยนะครับกิจกรรมส่งเสริมการขายของ TikTok นะครับก็คือการทำคลิปวิดีโอ ลงในส่วนของแอป TikTok นะครับใครที่ทำนะครับได้รับคะแนนเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวได้นะเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับน่าจะหมดเขตไปแล้วมั้งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับการเล่นเกมเชิญเพื่อนนะครับรับรางวัล สองหมื่น นะครับทดลองดาวน์โหลดแอปนะครับแปดร้อยคะแนนนะครับแล้วก็คลิกโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับสามร้อยรับชมวิดีโอสองร้อยนะครับแล้วก็เวลาที่เราเล่นในการเล่นเกมเนี่ยครบเวลานะครับก็จะได้รับสองร้อยนะครับทำตามภารกิจได้เลยนะก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็การใช้งานในส่วนของเหรียญทองเนี่ยเราสามารถทำการถอนเข้า Truemoney Wallet ของเราได้เหมือนกันนะครับขั้นต่ำนะครับในการถอนเนี่ยก็คือสิบบาทนะให้เราดูตรงยอดเงินสีแดงตัวนี้ครบสิบบาทเมื่อไหร่แล้วก็กดถอนเงินเข้า Truemoney Wallet ได้เลยตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะว่าการถอนเงินตรงนี้เนี่ยต้องกรอกอะไรบ้างนะครับดูด้านล่างคลิปได้เลยเนาะทำไปแล้วนะครับก็อัปเดตให้ทั้งสองรูปแบบแล้วนะทั้งเหรียญทองแล้วก็ตัวแบงค์เขียวถอนได้ทั้งสองอันเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับเข้ามาล่าสุดเลยนะครับจากการถอนเงินไปในคลิปเมื่อวานนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถอนเงินไปเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับเงินเข้าที่ Truemoney Wallet เลยนะครับได้รับเงินนะครับในเวลานะครับเก้าโมงนะครับแปดนาทีในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะอันนี้คือยอดเงินที่ได้รับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำแบบไหนอย่างไรไปดูในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะ